สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เราจะมาแกงเผ็ดปลาดุกน้ำพริกปักษ์ใต้กันนะคะ มาดูวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีปลาดุก ที่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วล้างเมือกล้างอะไรให้สะอาดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกผักนะคะ ก็จะมีพวกมะเขือ เปราะมะเขือพวง กระชาย แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกแกงก็จะเป็นพริกแกงปักษ์ใต้เลยนะคะ ก็จะมีขมิ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงน้ำปลาน้ำตาล กะทิก็จะมีทั้ง หัวกะทิแล้วก็หางกะทิด้วยค่ะ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเอา เอ่อกระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อยเพื่อจะผัด พริกให้มันหอมอะค่ะ เนี่ย พริกแกงปักษ์ใต้เนี่ยเขาจะใส่ขมิ้นด้วย มันจะออกสีเหลืองๆ แล้วก็รสเขาจะจัดจ้านมาก เขาจะเผ็ด เขาจะร้อน เสร็จแล้วก็เอา เราก็หยอดหัวกะทิลงไปนะคะ หยอดหัวกะทิที่เราแบ่งไว้เนี่ย เอ่อปลาดุกที่เราใช้เนี่ยใช้ประมาณเจ็ดขีดนะคะ ปลาดุกเนี่ยต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ เวลาล้างปลาดุกก็ต้องใช้เกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือน่ะหลายๆครั้งเพื่อเมือกเขาจะได้หมด แล้วเดี๋ยวคาวเขาจะเยอะ ถ้าเกิดล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยคาวจะเยอะมาก ก็จะมีกลิ่นคาวนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ แค่ไฟกลางๆก็พอแล้ว พอเริ่มหอมแล้วอะ พอเริ่มหอมแล้วเราก็เอากะทิ ที่เป็นหางกะทิเนี่ยใส่นิดหน่อยเพื่อเวลาใส่ ปลาลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่ไหม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะคะ กะทิก็มีกะทิกล่องกะทิขวด อันนี้กะทิกล่อง แล้วก็ให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ อันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไป ร้อนร้อน พอใส่ปลาดุกลงไปเนี่ยเราก็เขี่ยให้มันลงมาตรงกลางหน่อยแต่ว่าอย่าเพิ่งไปคนนะคะเพราะว่าปลาดุก เป็นอาหารจำพวกปลาเนี่ยคาวเขาจะแรงค่ะ ก็ปล่อยให้เดือดดูก่อน แล้วเราก็ ปิดฝา เพื่อให้เนื้อปลาเขาสุกนะคะ เราก็จะ สักพักหนึ่งเราก็จะกลับปลา กลับปลาให้ อีกด้านหนึ่งมันสุกนะคะแต่ว่าอย่าคนกวักนะคะเพราะว่า เนื้อปลามันจะเละหมด แล้วปลาดุกพวกปลาดุกปลาอะไรเนี่ยคาวเขาจะแรงอยู่ค่ะ ถึงต้องใส่เครื่องเยอะๆนะคะพวกกระชายพวก พริก ต้องเอาแบบพริกที่เผ็ดด้วยค่ะ นี่เราก็เริ่มเอากะทิเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่มะเขือกับกระชายกันเลยค่ะ เราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปเลยนะคะ กระชายค่ะ กันคาวนะคะ ส่วนพริกเนี่ยเราเอาไว้ตกแต่งข้างหน้าตอนใกล้ๆสุกนะคะ ตอนนี้ปลาเริ่มจะสุกแล้วเราคนได้แล้วนะคะคาวเขาก็จะไม่มีแล้ว อันนี้ เป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ประมาณ สามช้อนโต๊ะ ส่วนอันเนี้ยก็ประมาณสองช้อนพูนๆนะคะน้ำตาล นะคะ เราก็จะได้ พริกปักใต้เขาก็จะสีสวยมากออกจะเหลืองๆ เดี๋ยวเราให้มะเขือสุก เดี๋ยวเราก็จะมาใส่โหระพาที่หลังนะคะ พอผักสุกแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แกงเผ็ดปลาดุกพริกปักษ์ใต้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีกระชายมีอะไรมีเครื่อง เราจะดับคาว นี่ค่ะ แกงเผ็ดปลาดุกน้ำพริก ปักษ์ใต้ก็ เสร็จแล้วนะคะ สีเหลืองน่ารับประทานมากเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ